ตัวนี้จะเป็น NISSAN ALMERA ปี สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นรุ่น Sportech นะคะ ใครหารถเล็กๆนะคะ ตอนนี้มีรถเข้ามาจะเป็นรถตัวนี้จะเป็น NISSAN ALMERA ปี สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นรุ่น Sportech นะคะ ปี สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็รายละเอียดข้อมูลเรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดใช้ในเมืองดีนะคะ จะเป็นเครื่อง พันสองร้อย ตัวตัวรถนะคะ ได้กระจังหน้านะคะ ของนิสสันเป็นโครเมียมเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะได้ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตแล้วก็รายละเอียดไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฮโดรเจนนะคะ ไฟไฮโดรเจน แล้วก็ไฟตัดหมอกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลไลท์นะคะ อันนี้ตัวนี้นะคะ ได้ชุดแต่งทั้งคันเลย แล้วก็ตัวหน้ายางนะคะ หน้ายางของนี้ได้ตัว Bridgestone นะคะ แล้วก็ล้อแม็กอัลลอยที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะ ตัวรถสีขาวนะคะ แล้วก็ได้ไฟไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้อันนี้ก็ติดตั้งมาจากศูนย์ ตัวตัวรถนะคะ ตัวรถภายในนะคะ ของตัวรถตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าคอนโซลนะคะ คอนโซลเป็นสีดำ เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่ด้วย แล้วเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียงตัวนี้ก็จะเป็นตัว เล่นเล่น ซี ดี เล่น เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์หมุนนะ พวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดเลยนะคะ แอร์แบ็กแอร์แบ็กด้วย แล้วก็เลขไมล์เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนแปดนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลยนะ ใช้ในเมืองดีประหยัดด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนรายละเอียดก็ข้างหลังนะคะ ข้างหลังตัวรถนะคะของ NISSAN ALMERA ก็จะเขียนเลยนะคะสปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็น Sportech แล้วก็ตัวได้สปอยเลอร์หลังนะคะ เซ็นเซอร์มีให้ทั้งหมด สาม จุดนะ ได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันก่อน ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายของตัวรถนิสสันนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่ของได้เยอะเลย ยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะคะ ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เพราะเป็นเครื่องแค่พันสองเองนะคะอ่ะ ยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะอ่ะ อ่าหน้ารถเดิมๆตะเข็บเดิมเลยนะ ฝาท้ายก็เดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ฝาท้ายเดิมเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนิสสันนะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แค่พันสองเครื่องยนต์แค่สามสูบนะคะ เครื่องเครื่องใช้ในเมืองดี แล้วก็ตัวรายละเอียดฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ แล้วก็เพจนะคะ เพจก็ไม่มีแกะนะ ตัวนี้เพจเดิมเลยนะ ของนิสสัน เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตอนนี้นะคะท่านใดที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่อยากผ่อนเกินเดือนละ สี่พัน จะเป็น NISSAN ALMERA ปี สิบเจ็ด ตัว Sportech ราคาตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน นะคะ ผ่อนสบายๆนะ ไม่เกินเดือนละ สี่พัน ยังไงทักมาหาได้นะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ สนใจทักเลยนะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ เบอร์นี้เลยนะคะ